สวัสดีครับพี่น้องครับ
นะ ก็ก็จะมีธูปเทียนนะครับธูปบูชาพระพุทธเทียนนั้นบูชาพระธรรม
มากินข้าวเช้าน้ำกันครับที่ได้เดินทางต่อ เกือบสามร้อยโลอีกแล้วครับตอนนี้
ดอกไม้เขาใช้บูชาพระสงฆ์นะครับนะแต่เจตจำนงของเราในการจัดงานนะครับเราก็นำไปวางไว้ที่พานพระประจำวันกันนะ
ไหนไหนไหนใส่ไม้เด้ใส่ไม้เด้ ใครจะไปเชื่อนะ เพื่อลูกมึงเห็นนะตอนโตเลยโอ้พ่อกู
เหมือนเราได้ไหว้พระสงฆ์ได้ไหว้พระประจำวันเกิดของเราก็เช่นกันนะ
เออ เออ
ฉะนั้นพี่น้องบางคนบางท่านไม่เข้าใจว่าเอออันนี้จะเอาไปทำอะไรนะ
มัน เออ อันบางบางนี่มันเห็นอย่างไรมันทันได้มีลูก
อย่างเช่นธูปเทียนทองอย่างวัดศรีอุดมวงศ์เรา
แต่ไอ้ลูกสองแล้วเนี่ยไม่น่าทำ
เต้เขาเจ้า
ก็บอกว่าไม่ต้องจุดนะอยู่ที่ใจนะครับนะ
มัดมัด
เอาเอาเขาเจ้าเอาเร็ว
ในการที่ไปจุดธูป
ไล่
จุด
เอาด้วยนะ
บ่ไล่บ่
เทียนนะครับ
ด้วยเด้อด้วยเด้อ
ไล่บ่
บางครั้งบางทีก็มีโอกาสพลาด
ใส่แค่สองคน
บางทีก็จะไหม้ลามปามไปไปไหม้โน่นไหม้นี่ได้อย่างเราสูดควันธูปเข้าไปเยอะๆ
โอ้โหอาหารเราทั้งนั้นวะ
สูดควันเทียนเข้าไปเยอะๆมันก็เป็นอันตรายกับชีวิตนะ
เห็นบักนั่นบ่ไอ้
อย่างเช่นทุกวันเขาก็ประกาศกันอยู่แล้วว่า
ตบโต๊ะ อร่อยอร่อยเว้ย
หมอกควันไฟต่างๆนะครับพอเราสูดหายใจเข้าไปเยอะๆนะครับมันก็ทำให้เป็นพิษเป็นภัยต่อร่างกายเราได้ฉันใดก็ฉันนั้น
เกิดเยอะไอ้บักนี่ เกิดเยอะบัง อร่อยเว้ย ไม่เอาจานใส่
หากแม้ว่าเราได้บูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
เอาหมอเอาหมอลงก็ได้ใส่ไว้พี่ก็ได้เฮ็ด
ขอให้เราตั้งจิตจำนงเอาไว้ในใจเราไม่ต้องจุดธูปเทียนบูชาเราก็ได้อานิสงส์เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ใจของเรานะเพราะฉะนั้นพี่น้องท่านสาธุชนบางคนบางท่านบอกโอ้ต้องจุดธูปจุดเทียนอันนี้ไม่ใช่นะครับอยู่ที่ใจเราเพียงแค่เรามีธูปมีเทียนนะอยู่ในกำมือของเรา
เผื่อด้วยนะไอ้เต้ บอสไอ้เต้พี่ได้แล้วไอ้เต้
มันอยู่ที่ใจเราจะตั้งจิตอธิษฐานนะอาจารย์พี่น้องทั้งสาธุชนนะก็คงจะเข้าใจในการทำบุญทำกุศลกันนะเพราะว่าทุกวันนี้คณะกรรมการของเราก็คอยชี้แนะนะครับนะที่ท่านได้บูชาผ้าไตรดอกไม้ธูปเทียนทองกันนะเราก็จะมาวางบนโต๊ะนะครับตรงหน้ากองอำนวยการนะครับ
ไหนก็ได้ ได้แล้วพี่ได้แล้ว แต่ละเมนูพี่น้องโอ้เด็ดๆทั้งนั้นครับ อยู่กินกันนะสิละมันจังฮักแพงกัน
เราก็จะชี้แนะว่าอาหยิบไม้พวงเงินพวงทองมาเทิดทูนบูชาพระคุณพ่อพระคุณแม่นะครับ ต้นกล้วยต้นหนึ่งที่เรายกมาเป็นสมมุติว่าเป็นต้นโพนะครับก็บอกว่าอันนี้บูชาพระคุณพ่ออันนี้บูชาพระคุณแม่นะครับนะท่านก็ทำบุญกันถูกต้องถูกวิธีนะครับเพราะว่าเรามีคณะกรรมการคอยชี้แนะทุกคนทุกท่านให้ร่วมบุญร่วมกุศลให้ถูกต้องถูกวิธีนะแล้วเราก็จะได้เดินนะเข้าสู่อุโบสถกัน
เอ้า ตะวองตะวองตะเวิงไปได้ปะ
นะ อุปาไตรนะครับก่อนที่จะไปถึงอุโบสถเราก็จะมีให้พี่น้องได้วางดอกไม้นะครับนะวางดอกไม้ไว้ตรงที่หน้าพระประจำวันเกิดของท่าน ท่านเกิดวันอะไร
ผลไม้ก็มี
ท่านเอาไปวางไว้ตรงนั้นกราบไหว้บูชาพระวันเกิดของท่านนะครับ
เฮ้ย ข้าวเจ้าปะเดี๋ยวเนี่ย
แล้วก็เราก็จะเดินผ่านไปตรงโน้นก็จะเห็นมีดตัด
ไอ้ข้าวเจ้ามีเยอะอยู่ไหม
กรรมนะเรียกว่ามีดมหามงคล
เจียด ให้เชฟโจ้มา เฮ็ดกับข้าวครับ
นะ
อุ่นกับข้าวกับน้ำ
เราตั้งขึ้นไว้เพื่อให้ท่านได้ตัดพิษตัดโรคตัดโรคตัดภัย
หมู่ที่เหลือครึ่งชั่วโมงสุดท้าย
ตัดสิ่งร่าง
มีเท่าใดเก็บเท่านั้น
ตัดสิ่งชั่วร้ายที่อยู่แฝงในร่างกายของเราเอาวางไว้ตรงนั้นกำเล็กกำใหญ่นะตัดกรรมเอาวางไว้ตรงซุ้มประตูมีดตัดกรรม
กินข้าวแล้วมีแฮงท้องมั้งครับมีแฮงเดินทางครับ
นะ อันนี้เราถือกันว่าเราทำบุญนะเอาเคล็ดกันนะตัดกรรมเอาวางไว้ตรงนั้นเราก็เข้าสู่อุโบสถด้วยความนะโชคดีทุกคนทุกท่านเอาสิ่งดีๆนะขึ้นไปที่อุโบสถนะฮะเพราะฉะนั้นพี่น้องท่านสาธุชนคนใจบุญท่านผู้มีจิตศรัทธา
มีแฮงเฮ็ดงาน นะ
ท่านที่จะได้เดินทางมาร่วมบุญร่วมกุศลกันนะ
ในการเดินทางหน้ารถเขาก็ต้อง
ก็จะได้ วาดภาพที่เราจะมาทำบุญกันให้ถูกต้องนะครับ
ของก็ต้องมีเพียบพร้อมครับ
ส่วนทางด้านบนรอบโบสถ์นะครับก็จะมีนะพิธีกรหรือว่าโฆษกนะคอยชี้แนะ
อุปกรณ์ในการเดินทาง กาแฟกาแฟทุกอย่างต้องครบครับ
ช่องทางทำบุญให้กับพี่น้องทุกคนทุกท่าน พอขึ้นไปถึงทางบนโบสถ์ก็จะมีโฆษกบอกว่าให้เดินวนไปทางนั้นไปทางไหนนะครับบางคนไม่เข้าใจว่าจะวนทางไหนก่อนทางนี้ทางนั้นเมื่อท่านได้มาร่วมบุญร่วมกุศลท่านจะมีเห็นว่าทางด้านบนนะก็จะมีอาจารย์เต้เมืองพิจิตรนะ
นี่แต่ผลไม้หน้ารถยังมี เป็นทุกอย่างครับ
โฆษกในทีมงานของหนุ่มนิรนามนี่แหละนะครับก็จะคอยชี้แนะ
หม่องนอนก็อยู่นี่ครับ หม่องหลบห่ม ยามเฮ็ดงานแล้วแล้วมานอนก็นอนนี่
ให้พี่น้องนะครับได้ทำบุญที่ถูกต้องถูกทางนะครับนะไม่ผิดเพี้ยนนะครับนะ
ครับหม่องนอนหม่องอยู่หม่องกินครับ
ฉะนั้นพี่น้องท่านสาธุชนมาแล้วไม่ต้องห่วงนะครับท่านได้ร่วมบุญร่วมกุศลอย่างถูกต้องถูกวิธีแน่นอนนะเพราะเรามี
หม่องตุนเสบียง
ทีมงานโฆษกและคณะกรรมการคอยชี้แนะท่านให้ร่วมบุญร่วมกุศลที่ถูกต้องนะ แล้วเมื่อพี่น้องนะเดินออกมานะเดินลงมาจากโบสถ์นะครับก็จะมีนะมาขอพรจากแม่พระธรณีใครอยากจะมีที่ทางมีที่ดินเยอะๆก็ไปไหว้ขอพรแม่พระธรณีผู้ศักดิ์สิทธิ์นะครับอยู่ข้างด้านนะทางด้าน
มีอันใดได้เฮ็ดแรงนี่บ่ ป่าเด้ ขัวหนูบ่
ทิศตะวันออกนะครับก็จะมีรูปแม่พระธรณีมวยผมนะครับนะตรงนั้น
อันนั้นเด้ อ่ะอ่ะ ซื้อเครื่องขวานบ่ เที่ยวก้อนได้ซื้อมาเขาไปขวาอย่างวะขวาหนูดีวะ
ทางคณะกรรมการของเราก็เขียนป้ายชี้แนะ
เออเออ
เขียนป้ายบอกเขาไว้ให้ท่านได้ร่วมบุญร่วมกุศลกัน
มือนี้อย่าลืมบอก จอดได้มันจะได้เบิด
นะครับ
ไปเป็นยังๆไป
แล้วก็หลังจากไหว้แม่พระธรณีแล้วนะครับถ้าท่านไม่เดินลอดโบสถ์เข้ามาท่านก็เดินรอบมานะก็จะลอดโบสถ์ได้ก็จะมาออกประตูทางด้านนะกองอำนวยการได้เช่นกันนะครับแต่ถ้าท่านไม่ลอดใต้ถุนโบสถ์มาท่านก็เดินอ้อมโบสถ์ก็ได้นะครับนะ
สามปีนี้แล้วครับที่ได้อยู่สู้รบน้ำกันมา
ซึ่งเป็นช่องทางให้พี่น้องได้มาร่วมบุญร่วมกุศลกัน
ปีกายนี่เอาลงไว้เอาตากฝนไว้นึกว่ามันที่บ่ฟื้นคืนชีพแล้ว
เมื่อท่านบนรอบโบสถ์มาแล้วท่านก็จะพบนะฮะกองบุญกองกุศล
ไปเทปูนทับมันเนาะ ทับ ทับเก็บเครื่องทำนี่
ใส่บาตรพระอรหันต์ร้อยแปด
ได้ไปงัดมันออกมาโอ้ยังดีที่
อย่างที่โฆษกได้ประชาสัมพันธ์เมื่อเช้าว่า
ใส่ได้
การทำบุญร้อยแปดนะฮะใส่บาตรพระอรหันต์ร้อยแปดนะฮะ
คูณอยู่ดอกครับ ตอนนี้ทาง
ทำเพื่ออะไรมีอานิสงส์อะไรท่านก็ได้รับทราบกันไปแล้วนะครับนะ
ชาวบ้านก็มาซอยกันเก็บขยะครับเมื่อแลงก็มี
หลังจากทำบุญใส่บาตรพระอรหันต์ร้อยแปดเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาเจอกองบุญขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพรูปนิมิตสามัคคีนะ
คอนเสิร์ต ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณ
รูปที่เจ็ดตามกำลังศรัทธา
เอฟซี
ก็มีสมุดบัญชีรายชื่อให้พี่น้องได้จดชื่อนามสกุลของท่านเอาไว้
ให้กับข้าว มาครับ
เพื่อที่จะเอารายชื่อของท่านนั้นนะฝากไว้กับลูกนิมิตลูกที่เจ็ดทุกคนทุกท่านที่ได้มีโอกาสได้ร่วมบุญร่วมกุศลเป็นเจ้าภาพลูกนิมิตลูกที่เจ็ดกันนะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมีกองบุญใหญ่ให้พี่น้องได้ร่วมบุญร่วมกุศลกัน
ให้มาก็กินนี่หลีพี่น้อง เอาเพิ่นเอฟซีเอาปลากระเดามาให้ก็ได้เอามา นี่แล้ว
ก็คือกองบุญ
ได้กินเนี่ยครับ
ร่วมบุญ อุปสมบทบวชนาคหมู่ชูโบสถ์ใหม่
บักทันเมื่อวานนี่เพิ่นให้มาจากโลนะเป็นสิบโลกับเบิดแล้วครับมะขามหวานก็
นะ ก็ พี่น้องอยากจะร่วมบุญร่วมกุศลนะครับในการฉลองพระนะครับฉลองการฉลองโบสถ์ใหม่ของเรา
เบิดแล้วครับให้มาเมื่อเช้านี้ โลหนึ่ง
ก็คือนะมาร่วมเป็นเจ้าภาพบวชนาคหมู่ชูโบสถ์ใหม่เพราะว่าโบสถ์ของเราตัดหวายลูกนิมิตเป็นที่เรียบร้อยเป็นเขตวิสุขามสีมาสมบูรณ์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะท่านก็สามารถเป็นเจ้าภาพบวชนาคหมู่ชูโบสถ์ใหม่หรือว่าบวชนาคหมู่ฉลองโบสถ์ใหม่
มีทุกอย่างเอามาแบ่งกันกินพี่น้อง ได้พูละหน่วยสองหน่วยก็ พอ เซาอยากครับ เนียนเนียนจัดการได้นั่นน่ะ
นะ อันนี้ก็เป็นเจ้าภาพกันได้
เดี๋ยวเนียนมาแล้วเนียนมาแล้ว
ถ้าจะเป็นเจ้าภาพองค์ไตแห่รอบโบสถ์กันอย่างเมื่อสักครู่นะก็มีถึงสี่เจ้าภาพด้วยกันนะแล้วก็ได้ทำการแห่นาครอบโบสถ์กันไปแล้วสามรอบนะก็มีเจ้าภาพถึงสี่เจ้าภาพด้วยกันในเช้าวันนี้นะครับ หลังจากเสร็จจากทำบุญกองบุญอุปสมบทนะครับบวชนาคหมู่ชูโบสถ์ใหม่กันแล้วนะครับ ก็ยังมีนะทำบุญทำกุศลนะเขาเรียกว่าบุญสูงนะครับ ต่อแบงค์ต่อบงต่อแบงค์ต่อบุญเสริมบุญเสริมบารมีเสริมโชคเสริมลาภเสริมวาสนาให้กับตัวท่านทำบุญนะ
เหลาเขาเจ้า คลิปนี้จะฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับ
ติดพระป่าลอยฟ้าร่วมกับนางสุธรรมาเทวีนะ
ฝากกินก่อนที่ได้เดินทางครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
อันนี้ก็เป็นกองบุญสุดท้าย
เจอกันเมืองพลครับ